สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อนางสาวฐานิดาเนินแสงครูจิ๋ม โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา หวังว่าเด็กๆคงยังไม่เบื่อกันใช่ไหมคะ เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ ในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุขค่ะ เอาเรามาเรียนรู้เรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องความหมายและประโยชน์ของบ้านกันค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวมีไว้สำหรับพักผ่อนและเป็นที่ที่ทำกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ภายในบ้านก็จะมีห้องต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกค่ะ เช่น ห้องนอนของเราไงล่ะคะ เอ๊ะห้องนอนของเราของเรามีจะมีอะไรบ้างล่ะคะ ในห้องนอนของเรา อันดับแรกเลยก็ต้องมี เตียงนอนใช่ไหมคะ อ่าอันดับสองก็จะมีอะไรคะ เตียงนอนก็ต้องมีหมอนคู่กับเตียงนอนค่ะ เด็กๆ ต่อไปค่ะก็จะต้องมี อ่าผ้าห่มค่ะเด็กๆ ใช่ไหมคะ ไว้กันหนาวกันค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ ทุกคนในบ้านนะคะ ก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดค่ะ บ้านของเราจะได้น่าอยู่ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆช่วยกันคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดทำความสะอาดกันด้วยนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เรามาเรียนเกี่ยวกับพื้นที่และบริเวณรอบบ้านกันนะคะ บริเวณรอบๆบ้านก็มีสิ่งต่างๆ มากมายเลยค่ะ ก็อย่างเช่น สนามหญ้านะคะ ต้นไม้ ดอกไม้ รั้วบ้านนะคะ ซึ่งก็จะต้องมีคนคอยดูแลให้มันสะอาด สวยงามอยู่เสมอนะคะ อย่าปล่อยให้มันรกนะคะ อาจจะมี เอ่อ สัตว์เลื้อยคลานนะคะ มาทำร้ายเราได้นะคะ ก็ฝากให้เด็กๆช่วย คุณพ่อคุณแม่ ดูแลให้มันสะอาดด้วยนะคะ บริเวณรอบๆบ้านของเรา ต่อมาค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทและส่วนประกอบของบ้านกันนะคะ บ้านมีส่วนประกอบหลายๆอย่างค่ะ เด็กๆเดินมาก็ต้องเจออะไรก่อนคะ ประตูค่ะ อ่ามีประตูแล้วก็ต้องมีหน้าต่างค่ะ อ่าก็ต้องมี ฝาผนังค่ะ อ่าหลังคาค่ะ บ้านสามารถสร้างด้วยวัสดุหลายชนิดนะคะ เช่น อิฐ หิน ปูน ทราย ฟาง ดิน วัสดุแต่วัสดุแต่ละชนิดก็มีความแข็งแรงแตกต่างกันนะคะ ถ้าเราเอา บ้านของเรามาสร้างด้วยปูน นะคะ ก็จะมีความแข็งแรง มากหน่อย ถ้าเราเอาบ้านของเรามาสร้างด้วย ฟางก็จะมีความแข็งแรงน้อยลงไปนะคะ อ่า ยังไงคุณครูก็ฝากฝากให้เด็กๆไปเรียนรู้กันด้วยนะคะรู้เกี่ยวกับ ห้องต่างๆภายในบ้านกันค่ะ ในบ้านเราก็จะมีห้องต่างๆ แต่ละห้องก็จะมีลักษณะการใช้ งานที่แตกต่างกันไปนะคะ อ่าเช่น ห้องแรกเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ห้องนอนก็มีไว้สำหรับทำอะไรล่ะคะ นอนหลับพักผ่อนค่ะ ต่อไปค่ะ ห้องครัวก็มีไว้ใช้สำหรับทำประกอบอาหารนะคะ อ่าต่อมาค่ะ ห้องนั่งเล่นก็มีไว้สำหรับทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะอ่าเช่นนั่งดูทีวีร่วมกันนะคะ อ่าอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องน้ำนะคะ อ่าห้องน้ำก็มีไว้สำหรับให้เด็กๆ ใช้อาบน้ำอ่าแปรงฟันนะคะ ยังไงก็คุณครูก็ขอฝากให้เด็กฝากทำความสะอาดกันด้วยนะคะ ช่วยกันดูแลบ้านของเราให้ สะอาด นะคะแล้วหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลย มาเด็กๆมาเรียนต่อ เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดกันค่ะ เด็กๆบ้านของเรา ต้องทำความสะอาดอยู่เสมอนะคะเพื่อให้บ้านของเราน่าอยู่เด็กๆสามารถช่วยผู้ปกครองของเด็กๆทำความสะอาดบ้านได้นะคะเช่น อันดับแรกเลยค่ะเด็กๆไม่ควรสวมรองเท้าเข้าบ้านค่ะจะทำให้เกิดรอยได้นะคะและบ้านของเราก็จะเลอะค่ะ ช่วยฝาดบ้าน ถูบ้าน ปัดฝุ่นในบ้านนะคะ เป็นการช่วยเล็กๆน้อยๆทำให้บ้านของเรานั้น สะอาดและน่าอยู่ได้นะคะเด็กๆ ยังไงคุณครูก็ขอ ให้เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ รักษาความสะอาดเมื่ออยู่บ้านกันด้วยนะคะช่วงนี้เด็กๆอยู่บ้านกัน เยอะเลยนะคะเด็กๆจะได้มีความสุขกับการอยู่ในบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ